รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน วันนี้เสนอตอน ผีเด็กสามแยก เห็นก่อนตายทุกคัน วันนี้เราจะพาไปยังสามแยกต้องสาปในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กับคดีรถชนตายซ้ำซากเกือบสิบรายในเวลาไม่ถึงปี และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ก่อนตาย คนขับรถทุกคนล้วนพูดถึงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวกัน เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง บนทางหลวงสายบ้านแผนบางปะอิน เป็นสามแยกไม่มีไฟจราจร อยู่ติดกับโรงเรียนและทุ่งนาโล่งๆ แต่ในระยะเวลาเพียงสิบเดือน มีอุบัติเหตุรถชนตายถึงเก้าครั้ง โดยเฉพาะรถกระบะและรถจักรยานยนต์ที่มักขับผ่านตอนกลางคืน ตำรวจท้องที่เริ่มเก็บสถิติ และพอเริ่มสอบปากคำพยานในแต่ละคดี กลับพบคำบอกเล่าแปลกๆซ้ำกัน หลายคนพูดว่า มีเด็กผู้หญิงใส่ชุดนักเรียน ยืนอยู่ริมทางก่อนรถจะมาชน เหมือนเขาจะวิ่งตัดหน้ารถในวินาทีสุดท้าย แต่ทุกครั้งที่ไปตรวจที่เกิดเหตุ ก็ไม่เคยเจอร่างของเด็กคนนั้น ไม่มีใครในพื้นที่หายตัว และไม่มีโรงเรียนไหนรายงานว่าเด็กหาย เรื่องนี้เริ่มร้อนแรงเมื่อมีคลิปจากกล้องหน้ารถของหนุ่มขับรถช่วงตีสองที่ถ่ายติดเงาของคนวิ่งข้ามถนน ก่อนที่รถจะเสียหลักชนต้นไม้ เจ้าตัวรอดตายแต่บาดเจ็บหนัก และเมื่อฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลเขาบอกว่า ผมเห็นเด็กยืนอยู่กลางถนน ผมหักหลบ แต่เด็กคนนั้นหายวับไป ไม่มีตัวตนเลยครับพี่ ตำรวจเริ่มไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องบังเอิญ หรือว่ามีบางอย่างผิดปกติที่สามแยกนี้จริงๆ จนกระทั่งครูโรงเรียนข้างทางยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่า เมื่อสองปีก่อน เคยมีเด็กป สี่ ถูกรถชนตายตรงสามแยกนี้พอดี เธอเป็นเด็กขี้อาย ใส่แว่นกลม ผมม้า ใส่กระโปรงพลีด วันนั้นเธอลืมของไว้ที่โรงเรียน แล้ววิ่งข้ามถนนกลับมาคนเดียว หลังจากงานศพเธอ ไม่มีใครไหว้ศาล ไม่มีใครทำบุญ และเชื่อกันว่าวิญญาณเด็กน้อยนั้นยังอยู่ที่เดิม ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่จึงตัดสินใจจัดพิธีเชิญวิญญาณ พร้อมสร้างศาลเพียงตาเล็กๆข้างทาง และนิมนต์พระจากสามวัดมาทำพิธีอุทิศส่วนกุศล ตั้งแต่นั้นมาอุบัติเหตุลดลงอย่างเห็นได้ชัด และกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ที่เคยแข่งรถผ่านจุดนั้นก็เลิกวิ่งกลางดึก เพราะ มีเพื่อนในกลุ่มเห็นเด็กยืนโบกรถให้หยุดกลางสี่แยก ทุกวันนี้คนขับรถที่ผ่านสามแยกนั้นช่วงหลังสองทุ่ม มักจะบีบแตรสามครั้ง หรือทิ้งขนมไว้ข้างทางทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เพื่อฝากของให้เด็กหญิงตัวเล็กคนนั้น เพราะไม่มีใครอยากเป็นรายต่อไป ที่เธอจะให้เห็นก่อนเสียชีวิต ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ อุบัติเหตุซ้ำซากที่สามแยกบางปะอิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายการตีสิบเดย์ตอนพิเศษเรื่องผีถนน หนังสือพิมพ์ Daily News คอลัมน์เรื่องลี้ลับ รายงานบันทึกจากสน.บางปะอิน เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่รับฟัง และพบกันใหม่ในเรื่องถัดไปครับ สวัสดีครับ